นะครับกะสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับนะครับมื้อนี้นะครับบ่วงศรีสะเกษนะครับกะสิมารีวิวนะครับ ลำโพงตัว38วัตต์นะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ ตัว38วัตต์นะครับ บ่ได้รีวิวโดนแล้ว ตัว38วัตต์นะครับ ใส่ดีทนนะครับใส่ดีนำแล้วก็ทนนำนะครับตัว38วัตต์นะครับกะแนะนำเลยนะครับ ในกล่องนะครับก็สิมีลำโพง มีรีโมท มีกระเป๋า มีสายสะพาย นะครับสายชาร์จนะครับลำโพงผมสิชาร์จแบตเต็มไปให้ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ test รีโมท test หยังไปให้แล้วนี่ test รีโมทไฟแดงที่ขึ้นนะครับนี่ กดแล้วไฟแดงที่ขึ้น นะครับรีโมท ผมสิ test ไปให้นะครับ แล้วก็แถมถ่านรีโมทให้แผงหนึ่งนะครับ ถ่านรีโมทในแผงหนึ่ง ถ้าแม่นซื้อนะครับผมส่วนใหญ่ผมสิขายพร้อมเมมเสียงนะครับส่วนใหญ่เพิ่นซื้อไปต่อไก่ป่าต่อนกกวักอีหลุ่มนะครับคือ เพิ่นซื้อแบบเพราะว่าหนึ่งแบตมันทนนะครับ ส่วนใหญ่ที่เพิ่นซื้อกันนะครับแบตมันทนแล้วก็ รีโมทนะครับรีโมทนะครับมีบางคนหรือหลายๆเจ้านะครับบอกว่าใส่ได้เป็นพันเมตรอันนี้ผมว่ามันบ่จริงนะครับเนาะเขาอาจจะเขียนมาในกล่องว่าพันก็คือแต่ว่า ใส่งานจริงแล้วบ่ฮอดนะครับบ่ฮอดนะครับเนาะใส่งานจริงแล้วมันบ่ฮอดนะครับพันเมตรนะครับเพราะว่าผมเคยเฮ็ดคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับอย่างเก่งนะครับที่สัญญาณมันสิแบบเสถียร ที่พอสิกดได้นะครับก็100เมตร120ก็พอสิได้อยู่ครับถ้าเกินหันขึ้นไปปั๊บสัญญาณมันอาจสิหลุดๆติดๆหลุดๆติดๆนะครับเพราะว่าการต่อนกในสถานการณ์จริงของเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นนกกวักหรืออีหลุ่มนะครับลำโพงเฮาวางอยู่เฮาหนึ่งเฮาต้องไปแอบแม่นบ่ครับ เฮาต้องไปแอบ ส่วนใหญ่แล้ว บ่มีไผไปนั่งใกล้หรอกครับอย่างมากอะ30เมตร40เมตรประมาณนี้ครับ ถ้าแม่นระยะนี้นี่กดได้สบายนะครับแต่ว่าขอให้ของเสานะครับมันบ่อับสัญญาณเนาะครับเนาะนะครับขอให้มุมของเสามันบ่อับสัญญาณนะครับมันก็รับได้นะครับ นะครับ ลำโพงรีโมทตัว38วัตต์นี่คือที่ผมใส่ในการต่อคลิปต่อนกกวักอีหลุ่มมากอะของผมเองนี่ของผมเองก็ใส่มาปีที่3แล้วครับ เปลี่ยนแบต3เทื่อแล้วครับเปลี่ยนปีละเทื่อนะครับ ถือว่าใส่ดีใส่ทนนะครับของผมเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เสียงผมต่อเอง เงียบ1นาทีนะครับถ้าพี่อนาคนไหนอยากได้เสียง อีหลุ่มเงียบ1นาทีหรือเสียงนกกวักเงียบ1นาทีก็ บอกผมได้ผมลงให้ได้นะครับ คร่าวๆก็สิมีประมาณนี้นะครับสำหรับลำโพงตัว38วัตต์นะครับ ก็คือ ตัว 48 58 นะครับ ผมบ่ค่อยได้เอามาแล้วนะครับ เพราะว่าผมมองว่าใส่ตัว 38 มันก็เหลือสำหรับการต่อนกกวักอีหลุมหรือว่าไก่ป่าบ่ว่าสิเป็นนกกระทานกขุมมันเหลือครับ มันง่ายนะครับ เพราะว่าการเปิดเสียงของเฮานะครับบ่มีไผเปิดสุดครับ เปิดสุด 1 นกตื่นนะครับบ่เข้าไก่ตื่นบ่เข้านะครับ ปกติการเปิดของผมนะผมสิหมุนไปครึ่งหนึ่งนะครับ มันสิมีลูกศรบอกอยู่หมุนไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ปรับในรีโมทลงมาให้เหลือประมาณสัก 26 หรือ 27 หรือ 25 ก็ได้ครับแล้วแต่ชนิดเฮาต่อว่าสิเฮาต่อไก่หรือเฮาต่อนกกวักต่ออีหลุมนะครับ ถ้าไม่อีหลุมก็ปรับไปเป็น 27กับหมุนตัวลูกศรขึ้นมาให้ครึ่งหนึ่งหรือเลยครึ่งนิดนึงนะครับถ้าไม่ดังแห้งไปมันก็บ่เข้าคือกันครับมันตื่น ผมก็เลยแนะว่าเราไม่จำเป็นต้อง ไปหาตัว 48 วัตต์ 58 วัตต์ที่มีวัตต์สูงนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เปิดเสียงสุดอยู่แล้วนะครับ และก็เสียงตัว40 38 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเสียงดีแล้วนะครับสำหรับผมนะ ผมมองว่าเสียงดี เสียงใส เสียงนุ่มแล้วนะครับ บ่จำเป็นต้องขยับไปเล่นตัวแพงนะครับ ให้เก็บเงินในส่วนนั้นนะครับ มาไว้ซื้อคลื่นดีๆสักชุดหนึ่งดีกว่านะครับ สำหรับผมนะ อันนี้คือผมแนะนำและก็สิมีลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับบลูทูธเสียงดีครับก็สิมีลำโพงบลูทูธนะครับ บ่แม่นสีแดงนะครับ หน้ากล่องมันเป็นสีนี่สีซื่อใส่ดีครับตัวนี้เสียงนุ่ม แบตทนนำนะครับ ก็มีหลายคน ได้ลองเสียงเบิ่งแล้ว <laughs> มักนะครับ ชอบ ในกล่องก็สิมี สายสะพาย สายชาร์จนะครับให้นะครับ สายชาร์จปกติมันจะให้มาเป็นแบบนี้ มันจะมีแจ็คให้นำครับสำหรับเราเสียบใส่กับโทรศัพท์รุ่นเก่าที่สามารถใส่แจ็คหูฟังหู2.2 หรือเปล่าผมก็บ่มั่นใจนะครับก็จะมีสายชาร์จให้หัวอะแดปเตอร์บ่มีเนาะครับเนาะปกติมันไม่มีหัวอะแดปเตอร์ให้นะครับลำโพงพวกนี้นะครับ ข้อดีคือนะครับเราสามารถพก power bank ไปได้นะครับ พก power bank ไปได้นี่ คือ power bank ประมาณนี้ นะครับข้อดีเลยนะครับ นี่ข้อดีเลย บ่มีหมดครับได้หมดมือครับถ้ามี power bank นะครับ ตัวแอมป์หลายๆตัวของผมนี่30,000นะครับผมเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะครับแล้วก็ชาร์จพวกกล่องผมยังของผมนะครับ นะครับ ปุ่มเปิดปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะปุ่มเปิดกดแช่ไว้
Bluetooth mode.
อันนี้คือเฮาบ่ได้ใส่เมมมันสิถามคำว่าบลูทูธขึ้นมาก่อนนะครับคือหนึ่งเฮาบ่ทันได้ใส่เมมถ้าแม่นเฮาใส่เมมแล้วมันสิบ่บอกว่าบลูทูธนะครับ มันสิลิงก์เข้าไปหาเมมเลยนะครับ ถ้าแม่นเฮาใส่เมมแล้วนะครับ ปุ่มลดเสียงก็กดปุ่มเลื่อนนะครับแช่ไว้นะครับมันก็สิเป็นลด อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นกดแช่ไว้เป็นบวกเลื่อนเสียงใหม่ก็กดเทื่อนึงครับบ่ต้องกดแช่นะครับเนาะคร่าวๆใส่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลย แนะนำนะครับใส่ดีครับเฉพาะลำโพงกับ290รวมส่งนะครับถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ลายพรางผมว่าใส่ดีกว่าบัก รุ่นตัว ถึกๆที่เขามาขายแพงๆอะครับใส่ดีกว่ากันเยอะเลยนะครับพร้อมเมมเสียงนะครับ ตัวนี้พร้อมเมมเสียง490เนาะครับเนาะแนะนำให้ซื้อพร้อมเมมเสียงเพราะว่าเสียงทั้งผมสิตัดต่อไปเรียบร้อยแล้วใส่ได้เลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นนกกวักอีลุ่มนกกวักกะผมกะได้ต่อลงหลายๆคลิปให้เบิ่งแล้วว่าเสียงผมมันเข้าหรือบ่เข้าบ่แม่นว่าผมสิไปหาโหลดหม่องหันหม่องนี้มาขายมั่วนะครับ คือเสียงผมสิตัดต่อเองนะครับตัดจังหวะตัดหยังจนมั่นใจเสียงล่าสุดที่ผมใส่ในการต่อเฮ็ดคลิปนี่ครับผมตัดอยู่ประมาณ3รอบนะครับรอบแรกนะครับผมสิสังเกตว่านกสีเขาดีช่วงไหนนะครับผมก็สิ ทยอยเอาเสียงล็อกล็อกล็อกมาสลับกันนะครับแล้วก็มาวางจังหวะแห้งจังหวะคอยของเสียงนกฮ้องนะครับจนลงโตนะครับ เฮ็ดอยู่3เทื่อนะครับ ออกไปต่อนกอยู่ 3-4 เทื่อนะครับแล้วก็ค่อยมาตัดเสียงให้เขาให้ลูปลงลูปลงรอยที่ผมมักนะครับก็คือบ่มีว่าผมไปหาโหลดใน YouTube มาขายบ่มีครับแบบนั้นทางค่ายศรีสะเกษบ่เฮ็ดเป็นเด็ดขาดนะครับนะครับก็มีลำโพง2ตัวมาแนะนำตัวบลูทูธนะครับที่บ่แม่นรีโมทแล้วก็ตัวรีโมท38 วัตต์มาแนะนำนะครับคร่าวๆนะครับถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็มีวิธีนาว่าสิเป็นงานคืนนกกวักคืนอีลุ่มคืนหยังก็สั่งเข้ามากันเรื่อยๆบ่ว่าสิเป็นนกเขาของนกคืนนกเขานะครับก็ขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็เลยมาเฮ็ดรีวิวนะครับ ลำโพงรีโมทให้พี่ๆน้าๆนะครับหลายๆคนที่เพิ่น อยากมีลำโพงสำหรับผมนะครับถ้าแม่นเล่นตามงบนะครับไปตัวนี้จะกระจบคือกันครับแต่ว่าเราต้อง ไปหา power bank เพิ่มนะครับหรือว่ามี power bank แล้ว นะครับก็ดีเป็นอีกอย่างครับสามารถต่อได้ ดีบ่ดีได้ด้นกว่าตัวนี้ครับเพราะมันมี power bank มันสามารถไปได้ยาวเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการต่อนกแต่ละหมายก็อย่างเก่งผมบอก อย่างเก่งผมให้แค่20นาทีครับบ่เข้าคือใหญ่นี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นนกกวักอีลุ่มนะครับ นกกวักถ้าแม่นเข้าทุกโตนะครับก็ดับแนวครับ <laughs> มันก็มีตัวเข้าบ้างบ่เข้าบ้างนะครับบ่ได้ว่าเสียงผมดีนะครับแต่ว่า มันสามารถที่เอิ้นนกเขาได้ดีกว่าเสียงที่อยู่ใน YouTube นะครับเพราะว่าเสียงผมมิกเองเสียงมันสิใสสินิ่มนะครับคลิปนี้นะครับคืนศรีสะเกษนะครับกับบ่มีหยังหลายก็ลาพี่ๆไปกับลำโพง2ตัวนี้นะครับมาฝากไว้นำพร้อมเมมเสียงนะครับ พร้อมเมมเสียงนะครับฝากไว้นำนะครับราคากับประมาณนี้ครับตัวรีโมทกับ 1,190 นะครับตัวนี้กับ490นะครับคือราคานี้คือพร้อมเมมเสียงนะครับถ้าไม่เราแต่ลำโพงก็ค่อยแจ้งมาที่หลัง แนะนำให้แอดเฟซแอดไลน์มากก็ได้นะครับแต่ไม่ไลน์ผมแอดยากก็มาทางเฟซเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับหรือว่าที่โทรมาถ้าโทรก็ฝากโทรสั่งย่ำแรงย่ำเลิกงานหรือว่าจะเป็นย่ำเสาร์เลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผมเห็นเบอร์ขึ้นผมก็สิตอบผมก็สิรับสายก็สิตอบนะครับงานคืนนี้รุ่มปีนี้ก็เป็นระบบล็อกทั้งหมดนะครับแล้วก็งานคืนนกกวักคืนแขวน แล้วก็งานคลื่นแขวนนกกวักนะครับ ก็สิเป็นเอ็น 90นะครับ ตาเหี่ยวหัวเหลืองรับประกันครับ ติดเร็วเน้นติดเร็วนะครับ เอ็นบ่พังง่ายนะครับรับประกันเลยเอ็นนี้ดีมากครับบ่ค่อยพังนะครับ เอ็นแถมเอ็นซ่อมผมก็แถมไปให้5เซนนะครับบ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีเอ็นซ่อมใส่นะครับแถมไปให้คือเก่านะครับ แต่สิมีกระดิ่งแถมให้นะครับ35บวกนะครับ35บวก450รวมส่งนะครับเนาะ ถ้าเป็นซื้อพร้อมลำโพงพร้อมหยังก็สิมีราคาลดลงให้เรื่อยๆนะครับลดลงตามเพราะว่าสิได้เอาค่าส่งมาอาจอยู่ใน ลำโพงตัวเดียวจังซี่นะครับมันก็สิถูกลงนะครับ ฝากขึ้นแขวนไว้นำนะครับหมานครับงานหมานนะครับคลิปนี้นะครับคืนศรีสะเกษกลาพี่ๆนาๆไปส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ